นึกถึงพี่ตุ้ยนึกถึงอะไร ตุ้ยอ่ะจะมีภาพลักษณ์ว่าครีเอทีฟแต่ในความหมายครีเอทีฟคือว่าใดๆในโลกแก้ปัญหาด้วยครีเอทีฟ
อืม
ก็คือ Creative Solution
อืม
แต่ว่าตุ้ยมีจุดยืนหนึ่งก็คือว่าตุ้ยสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการ implement เรื่อง communication ได้
อืม
เขียนถ่ายรูป production ได้หมด คิดไม่ออกมาบอกพี่ตุ้ย ตุ้ยเนี่ยเหมาะใครบ้าง
บอกได้ทำให้ดูได้อืม
เออ คือมึงคิดไม่ออกบอกกูสิ
อืม
พี่ตุ้ยตั้งแต่กูสตาร์ททำธุรกิจอะ
อืม
สตาร์ทอัพไม่ได้แปลว่า tech startup นะ
เข้าใจเข้าใจ
กูอยากทำธุรกิจอะ
Day one อืม
day one เลยสตาร์ทเนี่ยยัน SME ไปถึงไอ้ marketing department เลย เพราะพี่ตุ้ยสามารถแก้ปัญหา department ได้เลยทั้งแผนกว่า
อืม
มึงควรจะทำ production ยังไง มึงควรจะเขียนยังไง อ่ะ แสงกูที่ปรึกษาบุญรอด
อ่า
แบนไตสเกลกูใหญ่ตลอด
อืม
กูมีความเข้าใจว่า operation คืออะไร คือพนักงานพันคนกูเห็นมาแล้วว่าโครงสร้างมายังไงอะ
แบบผู้บริหารยัน HR ยันใด
กูเห็น CEO ทุก C level มาหมดแล้วว่ามันแบ่งฟังก์ชันยังไงไง มันก็จะจบทั้ง loop โอเค แล้วถ้าพี่ตุ้ยก็เป็นคำว่า warping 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 creative ได้ ไอแสงทำอะไรวะ marketing strategy
ๆเออ
คือ solution ด้วยผ่าน strategy
อ่า
พี่ตุ้ยคิดเสร็จปุ๊บ พี่ตุ้ยบอกว่าจะไปทิศคุณจะไปทิศเหนือนะ
อืม
ถ้าอยากจะรวยให้ไปทิศเหนือเฮียกูต้องใช้อาวุธอะไรบ้าง
อืมเออ
กูต้องมีทีมงานกี่คน กูจะสตาร์ทได้เป็นในกี่เดือน
เออ แมปอืม
กูนึกออก
อืม
กูจะรู้เพราะกูทำ in-house มาตลอด
อ๋อโอ้โหงี้เท่า turn ได้หมดเลยนะ
กูจะดูเรื่องคำว่า marketing strategy คือมึงให้เข็มทิศ กูให้แผนที่ใช่ไหมแล้วกูออกแบบกำลังพลได้
อืม
เนื่องจากเราเป็น creative นั่นคุณก็หวังจากเราได้คือว่าคุณจะได้ creative economy พวกนี้คอนเทนต์ที่เรามีอ่ะ ตุ้ยไปโฟกัสที่ DIY เกินไป ตุ้ยต้องภาพคุยภาพใหญ่ไง ตุ้ยต้องคุยเชิง business
อืม
ก็เลยอยากให้ตุ้ยไปเป็น creative solution ไง แต่ว่าตุ้ยสอนคอนเทนต์ได้ไหม ไม่ผิด ไม่มีใครพูดระดับคอนเทนต์ได้ละเอียดเท่าตุ้ย มึงไปโฟกัสแค่เรื่องเดียว แต่จริงๆแล้วของของมึงอะวิธีคิดของมึงอะ
ใช่ อืม
ทำ marketing strategy ได้เลย ซึ่งทุกวันนี้ไม่มีใครทำเป็น marketer เพราะเขาไม่ว่างทำ
อืม อืม
เขาถูกบี้ด้วยยอดขาย ตลาดยุคหลังๆอ่ะมันไม่เข้าใจว่า creative นั่นคือผู้ปั้น execution แต่มันไม่เคยรู้มาก่อนว่า creative มันคือผู้สร้าง solution
เออที่นี่จริงว่ะ เราอยู่ในยุคที่ทำทุกอย่างจบ
ใช่ แต่ยุคใหม่เนี่ยครีเอทีฟก็งงกับเรา
วัน อืม อืม
ลูกค้ายุคใหม่ก็งงกับเราว่าครีเอทีฟมันจะแก้ปัญหา solution ได้ยังไง
มึงพูดเรื่องสายจี้เรื่อง
จนกว่า
อืม
เขาไม่ได้คุยกับพวกเรา นั่นคือสาเหตุว่าทำไมมาคนมาคุยกับมึงอะรอบแรกจะไม่รู้จัก
อืม อืม
แต่พอคุยกับมึงแล้วจะติดมึง เพราะคนพบว่าไอ้เหี้ยไม่มี
อืม
solution เว้ย
เราอยู่ในยุคที่ทำทุกอย่างจบ
ใช่ แต่ยุคใหม่เนี่ยครีเอทีฟก็งงกับเรา
วัน อืม อืม
ลูกค้ายุคใหม่ก็งงกับเราว่าครีเอทีฟมันจะแก้ปัญหา solution ได้ยังไง
มึงพูดเรื่องสายจี้เรื่อง
จนกว่า
อืม
เขาไม่ได้คุยกับพวกเรา นั่นคือสาเหตุว่าทำไมมา
อืม
คนมาคุยกับมึงอะรอบแรกจะไม่รู้จัก
อืม
แต่พอคุยกับมึงแล้วจะติดมึง เพราะคนพบว่าไอ้เหี้ยไม่มี
อืม
solution เว้ย